สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศวันที่ 9 นะคะ สาวดำพารวยก็จะนำเลขปู่ย่ามาให้ FC ได้ดูได้ชมกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ ตัวเลขก็มีเข้าไม่หลุดเนาะแล้วก็หลายสำนักนะคะ เดี๋ยวนี้ช่อง YouTube เกิดมาเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ เย็นจิตพอทีวีก็ได้เพลงโอ้ขอโทษก็ได้ตัวเลขมาจากอาจารย์ใหม่นะคะ อาจารย์ใหม่เพิ่งให้เป็นงวดแรก ก็จะลงให้กับท่านก็ลงไปแล้วแล้วมั้งเนี่ยนะ คลิปนี้เป็นคลิปเลขปู่ย่าสวนธรรมนะคะ อาม่าให้มาที่394เลขล่าง57ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ สาวดำจับ2ตัวให้ก็จะมี34 39 49 57นะคะท่านผู้ชม นะคะ ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ก็เหมือนเช่นเคยค่ะเย็นจิตปอทีวี ป่วยบ่อยค่ะ3วันดี4วันไข้นะคะ ตอนที่ไปอยู่กับลูกบุญธรรมนั้นก็รู้สึกว่า สดชื่นแจ่มใสนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกแดดออกร่ม วันที่มาก็ฝนตกค่ะ ก่อนจะมาก็จัด ผักจัดของให้ลูกช่วยลูกก่อนเพราะฝนตกแรงนะคะ ช่วยกันจัดพร้อมกับพี่ต้า นะคะ คุณยาย แล้วก็ลูกสาวลูกชายลูกเขยนะคะ ช่วยกันจัด รีบจัดช่วยกันจะได้ เสร็จเพราะว่าฝนมันตกแรงมากก็เลยเป็นไข้เลยค่ะท่านผู้ชมมาบ้านก็ไข้ โอ้ยเป็นไข้เป็นหนาวเป็นสั่นเลยโอ้ย มาสร้างเป็นแนวนี้เนาะอีพ่ออีแม่เอ้ยสันน้อง เฒ่าแก่มาแล้วถือฝนก็บ่ได้โอ้ย มันก็บ่แน่หรอกเนาะพี่น้องเนาะคนเฮา <laughs> ก็บ่แน่ล่ะอาจสิมี มามีคนเบิ่งคนแย่งตอนเฒ่านี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมีคนมาเบิ่งมาแย่งตอนเฒ่านี่ก็อาจสิเป็นไปได้ อาจสิบ่มีเลยจนมื้อ ละสังขารก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องอันนี้เฮาเว้ากันตามความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ โดดเดี่ยวเดียวดาย หัวอกแม่ไม้ยังไม่แก่ <laughs> ชีวิตคนเรานะคะ บางคนก็บอกว่าสิเอามาเฮ็ดหยังพี่สาวดำผัวน่ะบ่ต้องเอามาดอก แม่นอีหลีล่ะ คันแม่นเฮา มี เงินทองของ แก้ว ได้ใช้ได้สอนตลอดชีวิตแล้วมันก็ แต่ปานนั้นก็ยังบ่มีความสุขอยู่เด้พี่น้องบางคนนะ บางคนเนี่ยบ่แม่นสาวดำแน่นอน สาวดำเนี่ย มีบ่มีอันนั้นบ่สำคัญสำคัญที่ว่าคนที่สิเบิ่งสิแยงเฮาตอนเฮาจับเฮาบายเฮายกของบ่ได้นี่ แล้วบัดนี้มันก็ต้องมีคู่ชีวิตแต่บัดนี้แม่นไผล่ะสิมาเป็นคู่ชีวิตกับเฮาบัดนี้พี่น้อง <laughs> เอ้า แม่ย่าไพรีค่ะ ก็เว้านัวหัวม่วนกันไปซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ ผู้จังหนึ่งก็นั่งยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่มันบ่แม่นหาง่ายๆคือจั่งอั่นหาซื้ออั่น ทองซื้อเพชรซื้อพลอยหรือว่าซื้ออั่นผักมีจีใบเด้พี่น้องหาผัวน่ะ บ่แม่นว่าเขาสิมานั่งนำข้างถนนทั้งสองฝั่งให้เฮาเลือกเด้ <laughs> โอ้ยแต่จะกลัว <coughs> อ้อนั่นแหละ <coughs> ขอโทษเด้อเป็น <coughs> ไข้อีหลีค่ะนะไข้อีหลี หน้าซีดหน้าเซียวหมดโอ้ย <laughs> คือจะกลัวนะ <laughs> อัน <laughs> นั่นโอ้ยเอาผัวโลดอัน พี่สาวดำว่าซั่นจะได้มีคนเบิ่งคนแยงซั่น <laughs> สิไปเอากับไผล่ะ <laughs> คือจะหัวนะคือจะหัวว่ามาบอกว่าเจ้าอยู่ผู้เดียวลำบาก สิไปไสก็คนขับรถก็บ่มีคนสิใช้สิสอยก็บ่มี ก็แม่นอยู่คันเฮามีผัวเขาก็ขับให้เฮานั่งนะเฮาก็ใช้เขาเขาก็ใช้เฮา <laughs> แม่นแล้วแต่ว่ามันบ่แม่นหาง่ายคือจั่งอั่นหาซื้อผักมีจีใบเด้บ่แม่นหาง่ายคือจั่งหาซื้อปลาเฮาดักซื้อปลานำบึงละหานนานี่หรือว่า บึงใหญ่ๆหรือว่าหม้องเขาขายปลาหลายๆนี่เฮาไปเลือกได้ตามใจชอบเด้พี่น้อง <laughs> อันนี้คนเด้นี่คนเด้นี่ ผู้ที่สิมาบ้าที่สิมาเป็นผัวเฮาเนี่ยสิให้เฮาไปผู้จั่งหนึ่งบอกเอาโลดเอาโลดอันหาเอาผัวโลด <laughs> นี่เป็นคำเว้าของผู้หญิงทั่วไปเด้ผู้เฒ่าผู้โถก็ว่าผู้บ่เฒ่าหมู่เพื่อนฝูงก็เว้าเด้ โอ้ยหาเอาผัวโลดสิมาอยู่ผู้เดียวหยังลำบากกากกำนั่น นางก็คือจะขำคือจะหัวเนาะโอ้ย อันหาเอาโลดหาเอาโลดเว้าคือจั่งหาได้ง่ายๆแหม ตั้งแต่ไปสอนกุ้งก็ ยังยาก อันนี้อันคนใหญ่ๆเนี่ยคนเว้ากันได้นี่มันบ่แม่นว่าสิไปฮอดสิไปเกาะเอาแขนเขามาเป็นผัว <laughs> โอ้ย โอ้ย ไอ้หัวตะตะ จึงมาบอกคนไปหาเอาผัวมันไปหาเอาโลด สบายมากก็ซั่น <laughs> ไปหาเอาโลดจะมาหาอยู่ผู้เดียวยามเจ็บไข้ได้ป่วยมันลำบากเฮาว่าซั่นน่ะเพื่อนหมู่เพื่อนฝูงเขาเว้าน่ะว่า <laughs> นางก็เลยคิดจักหัวน่ะ คิดขำผู้เดียวคิดได้ก็ขำผู้เดียวเนาะ โอ้ยบอกว่าไปหาซื้อลาบซื้อเนื้อซื้อก้อยเฮาก็บ่กินอีกบ่กินเนื้อสัตว์อีกเนาะ บัดนี้เขาก็สิว่า ฟังคำเว้าว่าไปหาเอาโลด บ่ยากส่ำหาผัวว่าซั่นป๊าดโธ่ซั่นดอกเว้าพอปานเพิ่นนั่งซาบลาบอยู่อั่นสองข้างทางเนาะผู้ชายก็ได้ <laughs> โอ้ยแต่จากว่าเอาปู่388พี่น้องเพิ่นให้มา349เนาะพี่น้องเนาะ07เด้อ3439 4907เอาเนาะหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าแล้วก็อยู่ไปตามเฒ่าซั่นละ <laughs> อยู่ไปตามเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> วันนี้นางมีอันนี้พี่น้อง อาจารย์ใหม่พี่น้อง เพิ่นให้อันเลขนางมาเฮ็ดสูตรให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้ออาจารย์ใหม่ค่ะ นางเฮ็ดให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ไอ้นั่นเอาพี่น้องเพิ่นก็ไอ้ เฮ็ดได้แล้วเพิ่นตัดเอาตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ นี่ค่ะพี่น้องนี่เด้อนางสิเว้าสู่ฟังก็หมายความว่านี่เลขของอาจารย์ใหม่เนี่ยค่ะ เพิ่นมีเลขเด่นอยู่6ตัวค่ะ เนี่ยค่ะ047612ค่ะ มาจับเลข3ตัวได้3ได้20ตัวแต่เพิ่นตัดเอาตัวเดียวนี่เด้อนี่461นี่20ตัวนี่เพิ่นตัดเอาแค่ตัวเดียวพี่น้องเจ้าของสูตรเพิ่นน่ะสูตรอาจารย์ใหม่ ส่งมาให้นางเฮ็ดพี่น้อง นี่เด้อเพิ่นตัดเอาตัวเดียวแล้วก็461บัดนี้ไอ้หมู่074 016 16 176 261เนี่ยนั่งตัดเอาพี่น้อง4ตัว บัดนี้ค่ะนี่ค่ะเจ้าของสูตรเพิ่นตัดเอาตัวเดียวพี่น้อง นี่ชัดเจนเลยพี่น้องนี่เด้อล่างดับ4กับ2ไม่มาค่ะบัดนี้เลขไม่จับคู่ล่างหมายความว่า นี่ค่ะมี5มี6มี7มี0เนี่ยเพิ่นว่า5 6 5 7 5 0 6 6 7 6 0 7 0นั่นนี่บ่มาค่ะ คันมาก็สิมาเป็น79ไปจังซี่ค่ะคือว่าไอ้เลข4ตัวนี่บ่จับกันเด้อพี่น้องบ่จับคู่กันมา อาจจะเป็น04 03 01จังซี่นะคะ เนี่ย7 3 7 7 3 7 1ไปจังซั่น79จังซั่นพี่น้อง เข้าใจแล้วเนาะอันนี้ บน ดับบน8หลักหน่วยกับหลัก10ดับบน9 9นี่หลัก10ค่ะ9บ่มาหลัก10อาจจะมาหลักร้อยก็ได้ค่ะ8นี่บ่มาหลักหน่วยกับหลัก10อาจจะมาหลักร้อยก็ได้จังซี่นะพี่น้องเนาะ เลขไม่จับคู่บน ก็คือบ่มี27 28 29 78 79 89นี่บ่มีล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าจังซี่พี่น้อง นี่ค่ะเพิ่นจับเอา20ตัวเพิ่นจับ461ตัวเดียวเขารอ วิ่งบน6เพิ่นฟันธงที่61กันค่ะ46แล้วก็41ค่ะเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจแล้วเนาะอ้าวบาดนี้มา อันนั้นขอฝาก ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันนั่น มีของอาจารย์เพิ่นมี2ใบมันบ่ถึง10นาทีเนาะพี่น้องเนาะจักสิเว้าจังไดจักสิถึง10นาที <laughs> อ่ะ ปู่เจ๊กค่ะพี่น้องนี่ คลิปนี้เป็นคลิปปู่ย่าสอนธรรมเฮาเนาะ ก็เอาให้ท่านได้เบิ่งกัน ปู่ย่าสวนธรรมกับพี่น้อง ปู่ย่าสวนธรรมเพิ่นให้มาเด้อปู่เจ๊ก706แล้วก็17พี่น้องบนล่าง7076 0617เด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะมักกะจัดขัดเฮาก็เลื่อนผ่านเลยพี่น้องบ่ต้องยาก เลื่อนผ่านเลย สวีวีวีหากบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน <laughs> หากบุญเฮามีคงจะได้เจอกันตาแลบตาแลบแตบพศ2499เจ้ากะสิอ่องไหลเด้อเฮ็ดเธอเลอคือกระดงฟัดเขา เจ้ากะสิอ่องไหลแม่สาวบ้านแต่ขี่รถจักรยาน <laughs> อ่ะแม่ย่าบังบดกับพี่น้อง974ล่าง64พี่น้องบนล่าง97 94 74 64เด้อพี่น้องเด้อ ทำตะละแลมแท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 มตะละแลมแทมแทมตะแรบตะแรบ ตีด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 ีติดติดตีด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 ีอ้าวพี่น้องอ๋อย่าบังบด แคปหน้าจอเลยค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเลยนะคะ เอาแคปไปพี่น้อง1 2 3เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปเลยจะรอสาดเด้อ อ่ะ ปูเจ็กค่ะพี่น้องแคปเลยจ้ะแคปหน้าจอเลยนะคะ ปู38เด้อพี่น้อง แคปหน้าจอเลยจ้า ห่วยอีหยังล่ะมันอยู่ไสล่ะ มันดังดีแท้ โอ้ย โทรศัพท์นี่แกแม่ แม่ย่าไพรีค่ะ อาม่านะคะ อันนี้เพิ่นฟันธงให้แล้วพี่น้องเอาตัวฟันธงเนาะพี่น้องเนาะเอา อันนี้สูตรเต็มเพิ่นเด้อพี่น้องเลขของอาจารย์ใหม่จ้ะ สูตรอาจารย์ใหม่แล้วก็สูตรอาจารย์ใหม่กับ3ตัวบนกับนี่เลขเด่นเด้อพี่น้อง ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เป็นเลข แม่ย่าบังบดเนาะพี่น้องเนาะ กับแม่ย่าอันนี้เรา เฮาได้ พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะเด้อแคปเอาจ้า ขอทุกคนโชคดีนะจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพ่อทีวีเนี่ยนะจ้า